จะเป็นท่อยาว 407 มิลลิเมตร สวัสดีครับ ผม Mr.Maxbot ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนามบีบีกัน Combat Zone แถวศรีนครินทร์ปืนที่ผมใช้ในวันนี้คือ Mk18 Mod1 ซึ่งมีหลายคนถามมันเข้ามาว่าผมใช้ของแต่งอะไร ในคลิปนี้ผมจะแกะปืนรีวิวให้ชมกันครับ ก็ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ในช่องของ Mr.Maxbot และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปในวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ลองโผล่มุมนี้ดู
พี่หนุ่มอยู่ซ้ายวะ โห นี่
เอา
หลุดคาเลยเนี่ย
ตายด้วยตายด้วยน้อง semi อยู่ออกไป auto สุด
อ้าวเหรอ อ้าว หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมคลิปนี้ถึงสั้นนะครับ ก็พอดีว่าแบตตัวกล้องที่ผมใช้ถ่ายอยู่เนี่ยมันหมด และผมก็ดันลืมเอาถุงแบตสำรองนี่ไปด้วย ถ้าจะปิดคลิปเลยเนี่ยมันก็จะสั้นไปหน่อยพอดีมีหลายคนถามมันเข้ามาว่าปืนของผมเนี่ยแต่งอะไรบ้างนะครับก็จริงๆแล้วบอกก่อนว่าทุกคลิปจะมีเขียนรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับก็จริงๆสามารถไปดูกันได้ ซึ่งแต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันซะทุกคลิปเดี๋ยววันนี้ผมจะแกะเป็นของที่ผมใช้ในปัจจุบันให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับจะเป็นปืนหลักของผมเลยคือ Mk18 Mod1 นะครับภายนอกเนี่ยจะแต่งเป็น silencer ปลดเร็ว มีคลิปมือหน้านะครับเป็น Tango Down ตัวสั้นใช้มันเพื่อดึงในลักษณะนี้นะครับมันจะกระชับมือดี แล้วก็ส่วนพันท้ายผมเปลี่ยนเป็นพันท้าย Magpul CTR ก็ตัวนี้มันจะค่อนข้างกระทัดรัดกว่าตัวเดิม แต่ว่าแบตจะใส่ยากกว่า ตัว dot ตอนนี้ผมใช้เป็น M Point T1 ของเดิมจะเป็น EOTech 558 สีทรายนะครับ แต่ว่าทีนี้ของ BB gun เนี่ยสีทรายมันจะทรายไม่จริงเป็นแบบสีทอง สีทองแดงหนักๆก็สีชมพูไปเลย เลยเปลี่ยนมาเป็นสีดำนี่แหละนะครับ
No.
แล้วก็ตัวนี้ที่เปลี่ยนเหตุผลหนึ่งเพราะว่าเวลาทำคลิปเนี่ย ถ้าเป็นตัวเป้าแบบโพโลนะจะค่อนข้างบังลูกกระสุนคนดูอาจจะมองได้ยากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็น red dot จุดเดียว มันก็จะค่อนข้างดูได้ง่ายกว่า
Okay.
เห็นบรรยากาศรอบข้างชัดขึ้น อันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมในส่วนของภายในนะครับ ตัวท่อที่ใช้ภายในนะครับจะเป็นท่อเอทยาว 407มิลลิเมตรตัวยางจะเป็นยางสีม่วงของ Prometheus นะครับแล้วก็ตัวเรือนจะเป็นของโปรวินนะครับเรียกว่าเป็นลูกผสมแล้วกันเนาะอันนี้เป็นสูตรที่รุ่นพี่เขาแนะนำมานะครับก็ใช้มาตั้งแต่ปืนกระบอกเก่าค่อนข้างโอเคดีนะครับแล้วก็ราคาจะไม่แพงมากมือใหม่เนี่ยสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับท่อชุดนี้ในส่วนของชุดเกียร์นะครับผมตอนนี้ยังไม่ทำอะไรมากก็คือหลักๆคือซ่อมพอเล่นในพักหนึ่งมันก็จะพังเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติ ก็คือตัวนี้ที่ซ่อมไปแล้วจะมีเป็นลูกสูบ SSS นะครับลูกสูบฟันเหล็ก แล้วก็มีเป็นเฟืองเป็น SSS เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีderailleur derailleur ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เพราะว่าของเดิมที่มากับปืนเนี่ยเป็น derailleur เหล็กแล้วทีนี้มันกัดก้านธงก้านธงชักนะครับสึกก็เลยเปลี่ยนก้านธงไปแล้วด้วย และเปลี่ยน derailleur พร้อมกันไปเลยนะครับ แล้วก็มีเป็น cut off ตัวตัด semi auto นะครับคือเวลายิง semi เนี่ยถ้า cut off สึกยิง semi จะออกเป็น auto cut off ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วเป็น cut off เหล็กครับส่วนสปริงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วสปริงนี้จำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรนะครับแต่ว่าแรงอยู่ที่400แต่ว่าตอนนี้ตัวเกียร์เนี่ยยังเซ็ตมาไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่กลุ่มกระสุนของผมตอนนี้ก็คือมันจะค่อนข้างบานจะไม่เหมือนกับคลิปเก่าๆนะครับที่เป็นชุดท่อเซตเดียวกันเนี่ยแหละก็นี่เดี๋ยวรอไปเซตอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันในส่วนของปืนสั้นนะครับผมตัวนี้ผมใช้เป็นตัวเดิมเลยคือ WE Glock17 นะครับแต่ที่แปลกตาไปหน่อยคือผมเปลี่ยน เฟรมด้านล่างเป็นสีทรายแค่นั้นเองนะครับจริงๆคือ WE ธรรมดานี่แหละส่วนภายใน ชุดท่อนะครับผมก็จะเป็นท่อรีดอย่างเอ็ด Airsoft นะครับแล้วก็ยาง hop Leaf ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้ในคลิปเก่าๆก็ถ้าใครไม่ดูก็ลองไปหาดูนะครับแล้วก็เรือน hop จะเป็นเรือน hop ของกัดเดอร์แล้วก็มีทำประกองท่อนิดนึงนะฮะช่วยให้ท่อสะบัดน้อยลงเวลายิงนะครับส่วนของชุดยิงนะครับผม ตอนนี้ผมใช้เป็น Bearing Hammer งานของการ modify ค่อนข้างลื่นเลยเป็น 2 ชิ้นนะครับ ก็ตามคำขอนะครับ ตอนนี้ผมก็มาแกะปืนรีวิวให้ดูแล้วนะครับ ว่าผมใช้ของแต่งอะไรบ้างในปัจจุบันก็ในอนาคตอาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้าง ซึ่งตอนนี้จริงๆเนี่ยอยากได้ชุดไฟอยู่นะครับ ก็สำหรับใครอยากสปอนเซอร์ชุดไฟมานะฮะส่งมาได้นะครับผมแต่ตรงไททันอะไรนี้รับหมดนะฮะไม่เกี่ยง
Okay.
ครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอบหน้าไปแก้ตัวใหม่ละกัน รอบนี้คือสภาพเองต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe ในช่องของ Mr.Maxbot แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปล่าสุดก็คลิปนี้ต้องขอลาไปเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ